สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่นอ้องสบายดีเอฟซีเวิร์สสุขสุขคนเดอ้อยินดีตอนทับเขาสู้่องน้องตายสาวเราคือเกา่าแล้วพี่ดอกตอนนี้น้องตายกะลงมาหัวหน้าเนาะลงมาหัวหน้าพี่ดอกลงมาเบิ่งอีอีพ่อวานพูยเนาะอีพ่อวานพูอยูอ่หัวหน้าถือโอกาสมาจอบน้ำหน้าพี่นอ้นองเพราะว่าเมื่อนี้เขาจะเอาน้ำขืนเนาะก็ได้สิมาเอาหน้ำก็อีพอแต่ว่าตอนนี้ ว่าหนาเพิ่นกำลังบานพูยเนาะหาขู่ว่าเห็นอยากฆ่ากี่ฟอหาขู่ว่าเห็นอยากฆายพี่น้องต้นไทรกับมาหาขู่ซอยเพิ่นเห็นขู่เลยเนาะเดี๋ยวสีไปลายเท้าก็มือซื้อเพิ่นต่อดีกำลังบานพูดอยู่เนาะแดดน้ากะบมะหนามาคือสีคือสีพ่ออะไรเนี่ยมือหนาแน่นต้นไทรต้นไทรทายทายคลิปให้หน้าแข็งแหงเครื่องคืนพี่น้องแต่ว่าไม่อนี้นามันมากเลย สิถือโอกาสไปทำพนาพันเด้ออยเนาะว่าเป็นยังคือมีแต่งุนงิดส่วนนี้หุ้นงิดง่ายขนาดกระส่วงนี้กระสิอ้วนๆจังหน่อยนะพี่เนาะจะได้กะอยศรามาเด้อก่อนไปับส่งกะฟาก็ได้ก็งัวน้องนินหัดไล่เนคนอารมณ์ดีเฮ้ยคุณ ก็อ kind of ันที่กันเนาะพัาพีพี่น้องน้าัก็ขึ้นกุ่มพี่นกฮะเออขึ้นกุ้มเพิ่งจดอกนามนกุ้มประมาณสิบบ้านพูดจะได้จะไปมที่อะแถวกันหน้เลยโอ้ยบอเออเผากันไอ้ฮะไ้ย่างหอดก็ตีใจหอดนาย โอ้ยสำไมดี่พ่ทเอาเอาจอกันเลยไม่ตาหายด้วยอยู่สวัสดีครับข้า้อยสิรินี่มาจะไปกินเพอย์เม่ก็บฮอยไปห้ลรองมาบึงนะเ่ไจะไปคราบมื่อหลาแดไปโอ้บรรยากาศโคตรดีด้วย มาตัอว่ปไน่เออเอาเอาเอาสียมอนี่นีอ่อยนี่ีนี่ฮะกระปูไปด,าด่าพ่าโอ้กระปูอยู่ไซมันจะนีเลยนี่เนาะหนามปูมาลายขนาพดาาพอดาา่อเนอะวะพ่อเนอะวะหรือวะสซเอาเขาฮ่าฮ่าพ้อจนหน้าขาเจ้าบริเหตุพี่นนางเลยหนามเขาหนามโคตรลาดยเลย มันยากหนามากอะเอาท่อจูบเอาเอาท่อจูบลงไปไว้ซาลงไปสิปล่อยปลาเด้นี่อ๋อเถอพูดพี่น้องไฮไลท์กะไล่เวอรเดนน่ะโหขวางเบาหนามากแ้งจนเฉยนั่น่ะโอ้ วาในี่แห่งเคืองเขืนขนอนยังไม่ได้น้ำล้นนะน้ำล้นแล้วก็เอาเขาซาไว้เนาะเพราะว่าสีเดี่ยงปลาเนี่เอาท่อจูบจูบเขาซาสีเอาปลามาปล่อยปล่อยแย่หนิมันจังมันจังสีเลาะคันปล่อยแย่พ้นนะอย่ามันเตะพี่น้องเลยนี่ยังโมโหว่าเสียปาลาอีแยังมาปล่อยอยู่ ปลานี่มันก็ยากมันตายปลาลูกอะไม่สิปล่อยปลาอีกยังตอนนี้ก็ร่างคือดอยู่หนามาร้ายไปได้ไปเลยไปเลยไปเลย เราไปแล้วป่อตอนนี้พ่อสิพาไปเบิ่งหน้าเนาะไปเบิ่งอยู่ไสัยน่ะไปเรียกห้องโอ้ไปเบิ่งหน้าพี่เนาะแบกจกลงไปเลยเนาะเซียบแบกเชือกลงไปลงไปหลดนะคอยขึ้นไปอันนี้ก่อนอีแม่เนาะพาเอาหนึ่งเข่า เย็นสบายเย็นสบายซาวนาะไปผู้ใดอยากดั้มบา่ากสิเอาเด้อขันขันขันยาดั้มบา่ากสิเอาเด้อพีอ่เนาะก็เสิเอาผู้สาวเฮ็ดทัยเฮทหน้านี่ก็เสิเอาเด็ดขายมันถูกมันยาก Năm hai lần nát thì đâm ba kỵ nát, eh? I vô địch tất cả không? người. Eva. Trừng phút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 . Trừng ส่วนนี้เขาเนี่ยงกระปอมไหลขนาดกระปอมมันอยู่แถวโกแก่เนาะอ้าจอบขึ้นกับโอ้ไก่ไก่ลงกะทั้งไก่ทั้งเป็ดผุนเป็ดกำลังมากเลยเอ้าอันนี้เขาบ้านเนาะบ้านเอาบ้านกะอกันกับลำเหมือนแดีว่าบว่เขาใจมันเป็นยังคือดดำตั้งแต่ที่บ้านมันง่ายกลัว ให้มันเลาะกันเลาะนี่แหล,ละเลาะเบิ่งซื่อๆนี่แหละสิไปกินเพลิกับได้กินคำนี่หอกว่าจะสิไปใส่จะโดดพี่น้องเลยขั้นเขามาหับน้องไปโอ้รื้อจอล้วพวกนี่เนาะเลาเก็บหอยคำฟังลำ น้องสีบ่ทำโตให้ต่ำต้อยขันเขามาหับน้องไปเถียงน้อยใส่ได้ๆดอกบ่มาเบิ่งมึงพี่หอยอยู่พี่ๆเขี่ยหอยไปใส่ลาบเท่านะจ๊ะใส่เออทำนี่แหะกระปูกกระไดน้อเราเขี่ยหอยในห้องยี่สิบเปเซ็บได้เบืองยี่พอระบาดพูย บ่พ่อดอกบ่นะฮะขั้นพ่ะอะไรก็ขึ้นขั้นบ่พ่อเก็บเอาเอลยโดยแน่นัวในหน่อยก็เอาหัวมันเพาบมันจกินเปลือกมันน้ำมะเ,เ,ออเ,เขาว่านี่เออน้ำมะเขาวัอนี้เกือกบกาประมาณพาะได้สำพอสำดับทีสี่เดียงปลาแล้วเนาะ โมโหูว่าจะเอาปลาย่างพี่น้องเอ้ยมาปล่อยผู้ได้หูกะแนะน้าหลงตาเลยเด้อหนามันซีแนวนี Tat ่ซื้อพร้อมต้มพร้อมต้มต้มไม่จ๊ะสักตัวไม่จ๊ะนี่บ้านมาว่าท่านเบิร์ตได้ยังเออจุดเกาะกระตากขาเลยอันนี้กะ บดมดูอมะท่านี้ก่อนยุดมกับมีเนาะขอ,อกันไล่ยูดุมแน่เลาอกเกมห้อยกับล้านเช้านะพี่น้องสิไปใส่ลาบเท่าตอนนี้กะคำเลยเดี่ยวน้องใต้สิขึ้นก่อนพี่น้องก็สับราคลิปน,นี่กะ คือจิโจบเพยียงสมีเด้อพอกันไปคลิปหนา้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไปกำลังใจให้น้องตาเด้อบ๊ายบาย